ปลาอะไรครับ ดุกครับผม ไซส์นี้หมดเลยนะ ตัวนี้ใหญ่สุด ต่อ ครับ เรียบร้อยครับ ช่อนครับผม สวยด้วย เกือบหลุด หมานงูครับผม
ปลาน้อย
โอ้โห
ปลา
อนาคอนด้าครับ สเน็ก ตัวแรกครับผม ปลาเสื่อม ตัวโคตรใหญ่เลย <laughs> โอ้ กินนิดเดียวเองเนาะเนี่ย ปลาอะไรครับ
ปลาดุกวะ
ดุกครับผม โอ้ ไซส์เล็ก ไซส์มินิมอลครับ
กินเลิกเลยวะ ปวดขนาดนี้
ผิด ปลาอะไรครับ ดุกอีกแล้ว ไซส์เล็ก ไซส์แกงหน่อไม้ เรียบร้อยครับ ปลาอะไรครับ ดุกครับผม ไซส์นี้หมดเลยนะ ตัวนี้ใหญ่สุด ต่อ ครับ
อื
โดนเงี้ยงมันไข้ขึ้นไปเลย
พูดครับ โอ้ ตัดเบ็ดว่ะ กินลึก
กินลึก เรียบร้อยครับ เอ๊ะ โอ้ ตอหลายเนาะ ช่อนครับผม สวยด้วย เกือบหลุด ปลาดุกเหรอ โอ้ ปลาดุกได้เยอะ ใส่น้ำแกงหน่อไม้ด้วย
หลุดเด้อ
ดูครับ หลุดแล้วครับ <laughs> หลุดเอง นี่ครับ ไซส์สวยเลย ครับผม หมานงูครับผม
ปลาน้อย
โอ้โห
ปลา
อนาคอนด้าครับ สเน็ค สเน็คฟิชเหรอ <laughs> พอแล้ว ปลาค่อครับ โอ้โห เหยื่อหอยทำงานครับ ตัวใหญ่ด้วย เหยื่อหอยทำงานแล้วครับผม นี่ปลาช่อนครับ เหยื่อหอย เหยื่อหอยเชอรี่ ได้ตัดปิดครับ ปลาอย่างว่าดินตีนครับ เหยื่อหอยเชอรี่ทำงานครับ ตัวที่สอง <laughs> โอ้ สวยด้วย ไซส์สวย มันก็ได้ผลอยู่ครับ เป็นหมักหลายมื้อบ่ครับ
บ่แล้ว อันสดนะ อันที่ปาด
อ๋อ ปาดสดๆ เลย บ่มีกลิ่นเนาะ
อันหมักอันผ่านมาแล้ว บ่ได้จักตัว
กินลึกมากครับ
ตัวใหญ่ก็ตัดดอกเบ็ด